นักเรียนทุกคนอีก2 อาทิตย์จะสอบปลายภาคแล้วนะจ๊ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ยังเลยค่ะครู เลื่อนสอบได้ไหมคะ ไม่ได้จ้ะวันสอบถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ครูขอเตือนไว้ก่อนนะคะว่าข้อสอบปลายภาคเนี่ยยากมากเลย ถ้านักเรียนคนไหนสอบไม่ผ่านต้องเรียนซ้ำชั้นนะจ๊ะ โห ถึงกับเรียนซ้ำชั้นเลยเหรอคะครู ก็ใช่นะสิ เวลาที่เหลือพวกเธอต้องตั้งใจอ่านหนังสือรู้ไหม แต่เวลาแค่2 อาทิตย์ พวกหนูจะอ่านหนังสือทันเหรอคะ นั่นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเธอแล้วแหละ สงสัยฉันต้องได้เรียนซ้ำชั้นแน่ๆ ฉันก็คงไม่ต่างจากพวกเธอหรอก ฮะทำยังไงดีเนี่ย มีเวลาแค่2 อาทิตย์เองอ่านหนังสือไม่ทันแน่เลย อยากสอบผ่านแต่ไม่อยากอ่านหนังสืออะทำยังไงดี มันพอจะมีวิธีให้พวกเราสอบผ่านโดยไม่ต้องอ่านหนังสือไหมเนี่ย
มีสิเด็กๆ ลุงมีวิธีนะ แต่มันติดอยู่ที่ว่าพวกเราอ่ะจะกล้าทำหรือเปล่า
ลุงพะโลงมีวิธีอะไรเหรอคะ ใช่ค่ะ พวกหนูต้องทำอะไรบ้างคะรีบบอกมาสิ
ตอบลุงมาก่อนว่ากล้าทำไหม
กล้าค่ะ ถ้ามันทำให้พวกหนูสอบผ่านโดยที่ไม่ต้องอ่านหนังสือ
งั้นพวกหนูก็ตามลุงมาที่หลังโรงเรียนนะ เราต้องวางแผนกัน คุยตรงเนี้ยมันโจ่งแจ้งเกินไป
ไหนลุงพะโลงลองพูดแผนการมาสิคะ พวกหนูไม่มีเวลาแล้วนะ เหลืออีก2 อาทิตย์เอง จะสอบแล้วพวกหนูอ่านหนังสือไม่ทันแน่ๆ
เราต้องจับครูผู้หญิงที่ยังโสดมาบูชายันนะสิ ในเมื่อพวกเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ต้องเอาชีวิตของคนอื่นเข้าแลกโดยการจับครูนี่แหละมาบูชายัน เพราะครูเป็นผู้สั่งสอนวิชาความรู้ต่างๆ รับรองเทวดาเห็นใจนักเรียนอย่างพวกเธอแน่
ถึงกับเอาชีวิตเข้าแลกเลยเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ก็แล้วแต่พวกเธอจะตัดสินใจเองนะ แต่ลุงขอบอกไว้ก่อน เอาชีวิตของครูมาบูชายันแค่คนเดียว แต่พวกเธอ3 คนเนี่ยไม่ต้องอ่านหนังสือตลอดชีวิตเลยนะ ไปสอบอะไรก็ผ่านตลอด
เอายังไงดีพวกเรา ฉันว่าก็น่าสนนะ พวกเธอลองคิดดูสิ ในชีวิตพวกเราต้องสอบอีกตั้งหลายรอบ เดี๋ยวจะสอบมัธยม สอบมหาลัย สอบทำงานอีก พวกเราวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องสอบ ถ้าเราเอาครูมาบูชายัน ชีวิตของพวกเราก็จะสบายแล้ว ไม่ต้องอ่านหนังสือตลอดชีวิต พวกเธอว่าไง ฉันก็ว่าตาม
งั้นก็ต้องรีบกันหน่อยนะเด็กๆ เพราะพวกเราต้องบูชายันในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง
งั้นก็คืนนี้นะสิ ในโรงเรียนเราครูผู้หญิงที่ยังโสดก็มีอยู่คนเดียว นั่นก็คือครูประจำชั้นของพวกเรา ใช่ ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปจับตัวครูมากันเถอะ
เด็กพวกเนี้ยมันช่างหลอกง่ายซะจริงๆ การเอาครูมาบูชายันครั้งนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเด็กๆพวกนั้นหรอก แต่ช่วยให้เราเป็นอมตะต่างหาก
ครูคะพวกหนูมีเรื่องจะให้ครูช่วยนะคะ เรื่องอะไรจ๊ะนักเรียน ครูคะดูนั่น ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฟื้นแล้วเหรอคะครู พวกเธอจับครูมัดไว้แบบนี้ทำไม พวกเรามีความจำเป็นต้องจับครูมาบูชายันค่ะ ครูให้อภัยพวกเราในสิ่งที่ทำด้วยนะคะ ไม่นะอย่าทำแบบนั้น นักเรียนต้องมีสติสิ อย่าให้ใครมาชักจูงเข้าใจไหม จะทำอะไรต่อคะลุงพะโลง
งั้นก็เผาเลย พระจันทร์เต็มดวงแล้ว
ขอโทษนะคะครู โอ๊ยร้อน ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย โอ๊ยร้อน โอ๊ย
พวกเธอครูตายแล้ว ฉันกลัวความผิดจังเลย ทำไงดีเนี่ย ตอนนี้ฉันกลัวไปหมดแล้วอะฉันหลอนมากเลย ฉันก็ด้วย
หลังจากครูเสียชีวิต ตำรวจก็ได้สืบสวนจนทราบว่ามีการจับครูไปบูชายัญ นักเรียนทั้งสามกลัวความผิดจนเป็นบ้า ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ปล่อย
ส่วนภารโรงโรคจิตมีอาการคลุ้มคลั่งประสาทหลอน ศาลสั่งให้จำคุกตลอดชีวิต และเรื่องนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้รู้ข่าวมาก เพราะไม่คิดว่านักเรียนจะทำกับครูได้ขนาดนี้